อ่าวิ่งอ้อม <laughs> U-turn U-turn อืม อืมอืม เนี่ย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับได้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับได้นะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับ Bijan นะฮะก็ในตำแหน่งของ fighter นะครับก็ถ้าดอยลองเล่นมาก็ assassin ก็โอเคนะเอาไปป่าก็ใช้ได้นะครับโอเคไปดูการรีวิวเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างทำงานยังไงแล้วก็มี combo ยังไงนะครับไปรับชมกันเลยครับก็มาเริ่มที่ passive ของตัว Bijan ก่อนนะครับ passive ของ Bijan นะมีสอง part นะครับ part แรกนะครับคือการโจมตีปกตินะครับทุกๆหกวินะครับจะสร้างความเสียหายแล้วก็ทำการรีเลือดเพิ่มเติมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ buff มือนั่นแหละนะครับก็จะเป็นการโดดไปทุบนะครับสร้างความเสียหายแล้วก็รีเลือดนิดนึงแค่นั้นอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนต่อมาครับเมื่อ Bijan นะครับทำการใช้ skill โดนหรือโดนตีนะครับจะทำการได้รับเกราะ ยี่สิบ หน่วยนะครับทุกๆ ครั้งนะสะสมได้ สิบ ครั้งนะครับอยากให้เขาตีครับมีเกราะขึ้นนะฮะอันเนี้ย stack ละ ยี่สิบ นะครับเกราะเต็มเนี่ยก็บวกเกราะสองร้อยเลยนะก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี passive โอ้โหอยู่นานเหมือนกันนะเป็น passive ที่ทำให้เราเนี่ยต่อต้านกับพวก fighter หรือตัวกายภาพได้ดีมากนะครับโดน creep ป่าตีก็เด้งนะหรือใช้ skill โดนก็เด้งเหมือนกันนะเพราะงั้นก็พูดง่ายๆคือได้เกราะมาฟรีๆอ่ะสองร้อยนะครับถ้าสู้ไปเรื่อยๆนะครับ skill โดนอะไรก็ได้นะครับได้เกราะฟรีๆเลยนะโดนตีก็เกราะขึ้นนะครับประมาณนี้อันนี้คือ passive ที่สองนะครับต่อต้านง่ายกับการสู้กับตัวกายภาพนะครับอ่าตัวฟาร์มป่าอะไรงี้นะครับก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกันไม่มีอะไรมากครับ cooldown มาก็ตีแรงขึ้นแล้วก็รีเลือดเล็กน้อยนะครับประมาณนี้โอเคมาต่อที่ท่าหนึ่งกันบ้างครับท่าหนึ่งเนี่ยจะแบ่งเป็นสองจังหวะนะครับก็คือจังหวะแรกคือโดดไปทุบนะครับ แล้วก็จะทำการระเบิดพื้นแล้วก็ลอยขึ้นหนึ่งวินะครับอ่าเป็นท่า mobility ด้วยแล้วก็เป็นท่า ซี ซี ด้วยนะครับเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ก็ระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะแต่ว่าใช้ข้ามขื่อได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็น skill ซี ซี หนึ่งท่าที่เอาไว้ใช้ combo นะครับประมาณนี้ก็โดดไปทุบนะ ถ้าโดดผ่านก็มี damage นะครับแล้วก็ถ้าโดดไม่ถึงอาจจะมีแค่ damage ทุบนะครับต้องโดดชนด้วยอาจจะได้ damage ดีกว่านิดนึงนิดนึงนะครับนิดนึง มันจะมีสองจังหวะนะถ้า damage โอเคท่าหนึ่งแค่นี้แหละไม่มีอะไรนะครับก็คือ <laughs> ใช้ไปนะครับใช้ให้โดนนะครับมันมันจะต้อง delay การ stun นิดนึงก็เป็นท่า stun เผื่อนะครับอาจจะคาดหวัง ซี ซี ไม่ง่ายมากนะแต่ว่าก็ใช้เป็น mobility ได้ถ้าศัตรูตัดสินใจสู้ในวงเนี่ยก็โดน stun แน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้ท่าสองน่าจะเป็นท่าไฮไลท์นะครับจะทำการโจมตีสามทีนะแบบอารมณ์เหมือนริปโป้เลยนะครับแต่ว่ามันใกล้กว่าเยอะเลย <laughs> อ่ะอะไรอย่างนี้ทุกๆครั้งนะครับจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆครั้งจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งสุดท้ายจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดใช้โดนศัตรูนะครับจะสามารถทำการ slow ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทับซ้อนได้สามครั้งก็พูดง่ายๆคือ slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าใช้สามโดนสามทีนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าอยากให้มันแรงไม่จำเป็นต้องใช้โดนสามครั้งนะครับครั้งสุดท้ายจะแรงสุดเฉยๆอย่างเช่น เจ็บเจ็บอ่ะคำท้ายนะมันก็ห้าร้อยเพราะงั้น <laughs> มันไม่ได้แบบต้องใช้โดน เพราะงั้นก็ใช้ใช้ไปเถอะนะครับ เป็นการสร้าง damage เป็น skill ค่อนข้างจะแรงมากนะของตัวนี้นะครับ Bijan นะฮะอ่ะไม่มีอะไร skill มัน simple มากท่าสอง slow อ่ะส่วน ulti นะครับ ulti จะเป็นการขี่แย้นะครับ หรือขี่เอ่อมังกรดินอะไรก็ว่าไปนะครับ ตอนขี่เนี่ยทำหน้าที่เหมือนอาม้าวอลขาดเลยนะครับ แต่มีข้อเสียคือห้ามชนกำแพงนะครับ ไม่งั้นมันจะหยุดนะครับ และยิ่งขี่เนี่ยตัวของ Bijan ก็จะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะครับอ่าวิ่งเร็วขึ้นมากๆเลยนะกันซีซีนะระหว่างที่อยู่บนนี้นะครับกันซีซี นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือ ulti นะครับ ถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ย เราชนเข้ากับฮีโร่อีกฝั่งทำให้ศัตรูลอยขึ้น แล้วก็เจาะเกราะฮีโร่ศัตรูนะครับ อ่า ประมาณนี้ก็ชนโป๊ะนะครับ เจาะเกราะศัตรูด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่วิลอยขึ้นวิหนึ่ง damage ให้ดอยลองดูคือ damage ก็จะเท่ากันตลอดนะ ไม่ว่าจะวิ่งมาไกลวิ่งมาใกล้นะ แต่ความเร็วมันไม่เท่ากันไง ไหนดูซิว่าเราตีวงเนี่ย อ๋อ ตีวง โอเค ยิ่งตียิ่งวง วงยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพูดของ mechanic การกระโดดลงก่อนคือปกติเนี่ยบางคนชอบคิดว่าเราต้องแบบชนอย่างเดียวนะครับ ก็คือกดงี้ฮะแล้วก็วิ่งไปชนตุ้มนะครับ มันก็ตันถูกปะแต่จริงๆมันสามารถโดดลงได้ถ้าเรามองว่ามันอันตรายนะครับ อย่างเช่น โดดลงอย่างนี้นะครับ ก็คือกด skill อีกครั้งก็เลือกทิศทางนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ แล้วก็จะโดดแล้วพลิกตัวออกมาอ่าแบบว่าไม่ต้องเอาตัวเข้าไปส่งแต่มังกรไปชนอะไรอย่างนี้นะฮะตอนขึ้นเนี่ยไม่จะเป็นก็เลือกทิศทางขึ้นได้นะครับ แบบสมมติเดินอย่างไงเดินซ้ายเดินขวาเดินหลังอยู่ก็เปลี่ยนทางขึ้นได้นะครับ หรือใช้ม้วนไปข้างหน้าก็ได้นะครับ ถ้าถามดอยเนี่ยม้วนลงเนี่ยจะดีกว่าการชนตรงๆ เพราะการชนตรงๆเนี่ยเราจะมีแอนิเมชันรอศัตรูแบบน้อยนะครับ แต่ถ้าเราม้วนลงมาก่อนเนี่ยเราสามารถใช้ skill สองรอได้ใช้ skill หนึ่งรอได้ หรือเลือกตำแหน่งเพื่อใช้ skill หนึ่งซ้ำได้นะครับอ่ะประมาณไหนเดี๋ยวดอยทำให้ดูนะ มันก็จะ chain ซี ซี ได้นะถ้าทำ combo ประมาณนี้เอาไปใช้กันได้นะครับสัปดาห์นี้ แต่ถ้าดอยถามดอยคือแนะนำให้โดดลงก่อนนะครับก่อนที่จะส่งมังกรไปให้โดดลงก่อน มาดูที่ combo กันบ้างว่า combo เนี่ยควรจะเป็นประมาณไหนนะครับ combo แรกนะก็เป็น combo combo กับพวกท่าหนึ่งนะครับก็เปิดง่ายๆนะครับโดดเข้าไปก่อนนะครับ ตีทีหนึ่งนะครับ skill สองตี skill สองตี skill สองตีนะครับอ่าดอยไม่ค่อยแนะนำให้ skill สองรัวๆสามทีนะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับมันก็ต้องตีคัดด้วยนะครับ เป็นการ cancel animation เนาะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ combo ต่อมาก็เป็น combo ที่ดอยแนะนำไปนะครับ ก็ขี่มังกรมานะครับ กระโดดลงนะครับ ก่อนแล้วก็โดดไปทุบนะครับ chain ซี ซี แล้วก็ combo เหมือนเดิม อ่ะประมาณนี้ อันนี้คือ combo ที่ดอยแนะนำนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูตัวมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ หลักๆ ก็คือเรื่องของการ drift นะครับ มันต้องเลี้ยวหลบสิ่งกีดขวางนะเพราะถ้ามันแบบชนนิดนึงเนี่ยมันก็จะไอ้นี่นะครับ มันต้องแบบค่อยๆแบบหักหักนิดนึงนะครับ เฉียดเฉียดได้บ้างนะแต่อย่าชนนะครับ ถ้าเราวิ่งมาไกลอย่างนี้ได้มันก็จะแบบว่าเร็วไง แล้วก็ศัตรูก็จะหลบยากมากนะครับ ประมาณนี้ โอเคไปเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ มา มาสู่การรีวิวกันต่อนะครับสำหรับ Bijan นะฮะ นี่เรามาอยู่ในตำแหน่งฟาร์มป่านะ ตัวนี้จุดเด่นน่าจะอยู่ที่ ulti นะ ให้ดอยดูก็คือ gank gank ง่ายหรือไม่ง่ายใช้ ulti เป็นไหม ใช้คล่องไหมอะไรอย่างงี้นะครับ
Expresses how earnest we are in every battle we fight.
อืมครับฟาร์ม passive ตีตีตี
Smooth movement is key.
มันก็เหมือนริโป้ หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนี้
If I can get people to know Helios more.
อันนี้ของ หนึ่ง skill พลาด skill หนึ่งก็โดดค่อนข้างไกลนะครับ ก็ ก็ถือเป็นตัว mobility ไม่เยอะนะ ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆตัวที่มีมา อัพสองนำนะ เพื่อเพิ่มความแรงนะ
Oh, the melody of the
เขาไม่อยู่เขายังไม่เคลียร์กลาง เราไอ้นี่กัน
to my home in the desert.
ไป
Stop!
ทีนี้ของฟาร์มไม่ได้เพิ่ม damage นะฮะ กลายเป็นเผาแทน
Don't underestimate it.
แก๊งกลางได้นะครับ โอ้ย ผมพลาด ผมไม่มองแบบเมื่อกี้ ชน อย่าอย่าไปมอง อย่าไปจำนะเมื่อกี้พลาด ผมไม่เคยชนเลยเพิ่งชนครั้งแรกเนี่ย ปกตินี่จำได้ว่าเดินเลี้ยวหลบตลอด นี่เมื่อกี้น่าจะได้ค่านะ ผมแบบท่าแบบอย่างวะสุดๆ ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้นี่นา
Foundations of
เต็ปแม่
Any other
ไปครับ
Nice assist.
เย้
An enemy has been defeated.
มาครับมา
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ให้ดอยดูเนี่ยคอมโบตัวนี้มันต้องโดดมันต้องโดดออกก่อนเวลานะถึงจะถึงจะดีนะครับ คือถ้าเราชนแล้วดอยรู้สึกว่าแอนิเมชันมันจะไม่ค่อยไวเท่าไหร่แล้วก็ระยะที่ชนอาจจะได้ตำแหน่งไม่ค่อยดี อาจจะต้องแบบว่า เลือกจุดลงก่อนที่จะชนนิดนึงเพราะเราจะได้จุดกระโดดลงมาสวยๆแบบ landing สวยๆหรือบางจังหวะถ้าเข้าไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องโดดไปชนตรงๆก็ได้ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าการชนตรงๆอาจจะไม่ทางออก แต่ก็ถือว่ารีเลือดได้ไวอยู่นะ ลองดูว่ามันมีจังหวะให้แก๊งมันนะเดี๋ยวเรา ถ้ามีก็วิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปชนกัน มีปะ
Ultimate is not ready.
<laughs> มันอ้อมอะ
Okay.
แปลกๆ
Double kill.
อาจจะยากหน่อยถ้าเกิดแบบอีกฝั่งยังไม่โชว์ตัว
Our Slayer lane tower is under attack.
อย่างเงี้ยอาจจะ ได้ พอเล่น full damage เนาะน่าจะได้ปะเดี๋ยวลองอ่ะ อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ย โดด landing แบบเนียนๆ
Line has disappeared.
ไปพร้อมเพื่อนได้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่มัน jungle แบบ everything
Stable internet connection.
กูดาวก็ไว้นึงเพื่อนผมจะตุย
An enemy has been defeated.
ไม่เพื่อนจะตาย
Has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จริงก็อยากให้แรงไปเลยก็ออกเป็นแบบตัว broken ก็ได้นะแต่ดอยว่ามันอยากได้ cooldown นิดนึง ดอยรู้สึกว่าตัวนี้มันเก่งที่ที่ได้ได้ fight บ่อยมากกว่า ที่มันจะแบบว่าแรงมากในทีเดียว
Defend the Nexus. Ultimate is not ready.
แต่ใครชอบความรุนแรงก็ได้ครับดอยว่ามันก็แรงได้เหมือนกัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไปครับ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  อืม เติมเลนง่าย ก็คือเติมเลนหนึ่ง <laughs> ไปต่ออีกเลนหนึ่งได้อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่า จะมีอะไร
Team has destroyed a tower.
อ่าวิ่งอ้อม <laughs> ยูเทิร์นผมไปยูเทิร์นมา <laughs> พอดีเมื่อกี้มันขับเลยน่ะ มันเลยต้องแบบนิดนึง นะครับแปลกๆไม่นะ ผมผมเล่นพลาด ขออนุญาตกลับบ้านก่อนได้ไหม
Protect Volcat.
มา โอมีอาร์มมา นี่เราแวนไปแวนไปเข้าบัฟ แล้วกูดาวยี่สิบหกวิเอง ซึ่งแบบ <laughs> เราฟาร์มฟาร์มเสร็จก็แทบจะกด ulti ได้อีกรอบแล้ว แล้วก็ cooldown มันไวเด อันนี้ไม่ใช่เวลสามเลยนะ ยัง cooldown ค่อนข้างดีเลย
Work is worth it.
ไม่ข้าม ไม่นะเพื่อน
Shut down.
<laughs> โดดชนเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันแอบเป็นตัวไป split push เก่งด้วยนะแบบไปกับเพื่อนแบบ offlane สองตัวโห ถ้าถ้าถ้ามันไม่ nerf แต่ว่ายังไงในแข่งก็น่าจะเป็นตัวโกงนะลองนึกภาพแบบมันมันไปแบบกับ off สองตัวใช่ปะ พอ พอ fight เสร็จมันก็ มันก็วิ่งวิ่งกลับมาเติมกับเพื่อนด้วยความเร็วสูงอ้อมก็ได้ด้วย ตีโอบก็ได้ ก็อันตรายนะแต่ว่าหมายถึงถ้าเกิดมันยังแบบเป็นอย่างเงี้ยแบบ ตอนนี้ในเรื่อง damage เราว่าก็กลางๆนะไม่ใช่แรงเวอร์แบบทีเดียวตายแล้วก็ซีซีไม่ได้แน่นมากแต่ว่า แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการเดินเกมอะไรเงี้ยค่อนข้างเป็นตัวที่อันตรายพอสมควรเลยนะ เนี่ยถ้าเราเห็นตู้อย่างเงี้ยมันแบบอาจจะวิ่งทันก็ได้ไง
Dark Slayer has been summoned. Beware of the brush.
จริงเดี๋ยวเขาวิ่งแปดร้อยก็ถือว่าเก่งอะนะวิ่งเร็วกว่าแปดร้อยนี่เก่งมากอะนะ ต้องต้องออต้องออ ไปครับ ลงไป ข้างล่าง <laughs> ต่อชนกัน นั่นเลยเดี๋ยวค่อยไปใหม่ครับ เมื่อกี้แบบว่าคิดว่ามีคนในพุ่มเราก็เลยนี่ต่อ
An ally has been defeated. Bloodbath.
ไม่นะ เงียบ รวมพลคนวิ่งไล่อะอ๋อ อ๋อ ผม พอเรียบร้อยไหม ไม่โยน ฉันโยน ขี่ไม่ได้ปะ รถไฟชน
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
U-turn U-turn อืมอืมอืม
Destroyed a tower.
เนี่ยสุดยอดทักษะในการยูเทิร์นแป๊บนึงนะกูจะตายอ้าวเพื่อน help ผมแตกยังเป็นไรเท่อยู่ เมื่อกี้ขนาดลีน่าที่มีสาม dash ยังต้องแบบ oh my god ความเร็วอะไรกันนี่มันนี่มันความเร็วแบบวอลขาดเมื่อก่อนอะ feeling นี้เลย ตอนมันวิ่งอะแบบวิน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  อ่ะโอเค ยูเทิร์นเพื่อนรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยอ่อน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  เพื่อนไม่เอา เลี้ยวแล้วไม่รับอ่ะน้องน้องไม่ซ้อนพี่มา พี่อุตส่าห์แวะรับแล้ว นั่นแหละ cooldown ไม่นาน
Your team has destroyed a tower.
รับมันก่อนไงวะ คอมโบปับบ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 ับ บับบับ ไปน้องไป เดี๋ยวดันกลางแล้วไปเลย เราจะไปพร้อมคีปไหมล่ะ ไปนะหนึ่งสองสาม โอม อ่าผมผมโอเคโอเค นี่มีแค่นี้แหละไปละเดี๋ยวมาใหม่
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
แล้วแล้วคือไม่มีคนอยากบังไงโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวฮีโร่ใหม่อย่าง Bijan นะครับฮีโร่ประเภท fighter นะฮะตัวใหม่เนี่ยก็ดอยมองว่า skill ต่างๆมันเนี่ยเฉยๆนะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์โกงเท่าไหร่นะ passive ก็กลางๆท่าหนึ่งกลางๆนะท่าสองก็กลางๆนะครับแบบไม่ได้โกงมากแต่มันไปเด่นที่ ulti นะครับ ulti มันเนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะเนื่องจากตอนไล่เนี่ยเรากัน ซี ซี นะครับแล้วก็พาเพื่อนไปได้ด้วยนะครับแล้วจริงๆอ่ะไม่ต้องพาเพื่อนไปก็ได้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะเอาเป็น ซี ซี ที่แบบหลบยากนะเพราะมันวิ่งไกลมากถึงต่อให้ใช้ไม่โดนก็ยังวิ่งไล่ต่อได้นะครับ skill นี้จะโดนแก้ทางได้อย่างเดียวถ้าสับดอยนะก็คือเอาแท้งมาขวางเท่านั้นนะครับแต่ดอยมองว่ามันก็ยังมีทางเลือกของตัวเล่น Bijan เนี่ยที่สามารถกระโดดลงก็ได้หรือโดดหนีก็ได้อะไรเงี้ยมันมีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในกรณีที่เอาไปใช้เพื่อการเล่น macro game เนี่ยมันสามารถทำงานได้หลายแบบนะไม่ว่าจะวิ่งไป gank ฝั่งตรงข้ามจากเลนตรงข้ามเลยก็ได้นะครับมันวิ่งไกลมากวิ่งเร็วมากนะครับก็คือขวางยากมากถ้าเกิดแบบมี carry เผลอแยกดันคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็หนีไม่ทันนะครับมันวิ่งเร็วมากๆนะเร็วเร็วเหมือนเร็วกว่าม้าอีกนะครับในช่วง late game คือเร็วมากนะเพราะงั้นเรามองว่ามันพาเพื่อนวิ่งได้ด้วยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยในเชิงการใช้งานในเล่นการเล่นเป็นทีมเนี่ยค่อนข้างจะโกงมากนะยิ่งถ้ามี combo พวกเซริก้าจินน่า วิโลอะไรเงี้ยคือแบบตัวมันค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์ combo ค่อนข้างดีนะครับสามารถพาเพื่อนเข้าไปกลางวง fight ได้เร็วกว่าซิปอีกนะซิปนี่ค่อยๆกิ้งเข้าไปใช่ไหมอันนี้คือวิ่งเข้าไปเลยแบบมี stun แถมให้ด้วยตอนเข้านะครับแล้วก็มาเร็วสุดๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่าดอยมองว่าถ้าเกิดใช้ดีๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวโกงเลยก็ว่าได้นะอย่างน้อยก็ meta นี้นะครับต้องรอดูต่อไปว่าใช้อะไรแก้ทางมาได้บ้างนะอาจจะมีอาต้งอาต้าอะไรที่พอขวางมันได้แต่ดอยมองว่าตัวมันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นมันยังพอเลี้ยวหลบได้นะอยู่ที่จังหวะด้วยว่าใช้ได้ดีขนาดไหนนะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวดอยให้ประมาณ rank S ไว้ก่อนแล้วกันนะครับในตำแหน่งของป่าแล้วก็ offlane เนาะประมาณนี้นะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะช่วยกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนไปคลิปต่างๆนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ของแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน